สถานการณ์ที่ critical มากๆเลยก็คือตอนหาที่อยู่ครับทาง landlord หรือเจ้าของห้องเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยพอเขาเห็นเขาก็พูดเยอรมันใส่เราเนอะตึ๊ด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 แล้วก็ชี้โบชี้เบเรารู้แล้วว่าเขาต้องการให้เราไปรอตรงนู้นแล้วเราก็เข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่พูดภาษาอังกฤษก่อนนะเพื่อเหมือนกับเป็นการแสดงถึงความพยายามของเรา
มีแอปไหนที่พี่ปัญญาใช้เป็นประจำ หรือช่วยแก้ปัญหาเรื่องภาษาบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้โห ผมบอกได้เลยแอปเดียวในดวงใจก็คือ ChatGPT นะครับ คือผมเข้าใจว่าคนที่มาเยอรมันได้เนี่ยต้องมีภาษาใดภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษาไทย ควรจะต้องมีภาษาอังกฤษ หรือมีภาษาเยอรมัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมีความพิเศษนะครับในคลิปนี้ คลิปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับเจนครับ เจนช่วยแนะนำตัวหน่อย พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดร.ชวงในเยอรมัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน เจนเป็นผู้ชมคนหนึ่งที่สนใจเรื่องการใช้ชีวิตในเยอรมนี และวันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ปัญญาในเรื่องการปรับตัว โดยเฉพาะเรื่องภาษาในเยอรมนีค่ะ
ซึ่งวันนี้เจนที่เขาเป็นเขาไม่ได้เป็นคนครับแต่เขาเป็น AI เขา มาเป็นตัวแทนของทุกคนนะก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนลองเปิดใจลองดำเนินรายการแบบนี้ดู
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปัญญาสำหรับโอกาสนี้ เจนก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจและสนุกไปกับบทสนทนาในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อย่างที่เจนไม่รู้ว่าเจนพอจะรู้ไหมตอนนี้ถามผู้ชมไปว่าผู้ชมอยากที่จะดูคลิป เกี่ยวกับผมในเรื่องอะไรเนี่ยก็มีคนมา เลือกในหลายหัวข้อเลยแต่หัวข้อหนึ่งที่เขาอยากจะรู้ก็คือ เนี่ยผมยังพูดเยอรมันไม่ได้หรือยังพูดไม่คล่องเนี่ยแล้วเราเอาชีวิตรอดในเยอรมันได้ยังไงช่วยถามผมสัก5หรือ7คำถามที่ช่วยสะท้อนหัวข้อนั้นหน่อย
งั้นคำถามแรกนะคะ คนไทยหลายคนกังวลเรื่องการสื่อสารภาษาเยอรมัน ตอนที่พี่ปัญญามาแรกๆ พี่มีวิธีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนก่อนที่จะมาเยอรมันเนี่ยผมมีเรียนเยอรมันในระดับ A1 แล้วก็เรียนใช้ระยะเวลาเกือบเกือบ1ปีเลยนะโดยเป็นการเรียนออนไลน์กับครูที่ อยู่เมืองไทยแหละแต่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมัน
การเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์เป็นเวลา1 ปี แล้วนำมาใช้จริงที่เยอรมนีเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แล้วพี่ปัญญามีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ที่ช่วยให้การปรับตัวเรื่องภาษาราบรื่นขึ้น
คือต้องบอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนที่มาแรกๆตอนนี้ถ้าอยู่ตามสนามบินหรือว่าตาม ที่ที่เป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา มาอยู่ในการใช้ชีวิต ที่เหมือนกับได้สัมผัสกับคนพื้นถิ่นอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามใช้ภาษาเยอรมัน
เข้าใจเลยค่ะ การใช้ภาษาอังกฤษในพื้นที่ท่องเที่ยวอาจจะช่วยได้ในช่วงแรกๆ แต่พอถึงจุดที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับคนท้องถิ่น การพยายามใช้ภาษาเยอรมันก็เป็นก้าวสำคัญ พี่ปัญญามีสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าภาษาเยอรมันสำคัญมากๆในการปรับตัวบ้างไหมคะ
คือมันมีหลายสถานการณ์นะผมยกตัวอย่างเช่น ในบางที่เนี่ยคนเยอรมันเองเขาไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เลยนะ ผมยกตัวอย่างอย่างล่าสุดนะที่พาลูกไปคีตาตอนที่เขาไปครั้งแรกเลยเพื่อที่จะได้ไปเห็นพื้นที่ที่เขาจะไปอยู่ แล้วก็ครูเขาก็พูดได้แต่ภาษาเยอรมัน ซึ่งมันทำให้เรา สื่อสารได้จำกัดมากนะ ผมก็พยายามพูดภาษาเยอรมันแบบกระท่อนกระแท่นไปนะพูดเยอรมันบ้างปนอังกฤษบ้างนะเพราะว่าเราคำศัพท์ในสมองเราในภาษาเยอรมันเรามีไม่เยอะ
คำถามคือ พี่ปัญญามีคำแนะนำอะไรสำหรับคนไทยที่กำลังจะย้ายมาเยอรมนีในเรื่องการเรียนภาษาไหมคะ
คือ มันสถานการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคนที่จะย้ายมาเยอรมันเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนการเรียนภาษามาก่อนเป็นเรื่องดีอย่าง ไม่ต้องสงสัยเลย แต่อย่างกรณีของผมเนี่ยคือพอผมตัดสินใจว่าจะมาเนาะก็หางานไปแล้วก็เรียนภาษาไปขนานกัน ซึ่งคือตอนนั้นเนี่ยการหางานค่อนข้างเข้มข้นนะเราจะแบบว่ามุ่งเรียน intensive ภาษาเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้วเราก็ทำงานประจำอยู่เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียนเท่าที่เรียนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสเรียนมาก่อนเนี่ยให้เรียนให้ได้มากที่สุดให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มันจะทำให้การปรับตัวที่เยอรมันนะง่าย
เพราะการมีพื้นฐานภาษาที่ดีจะช่วยให้การปรับตัวง่ายขึ้นมากจริงๆนะคะ ขอบคุณพี่ปัญญามากเลยค่ะสำหรับคำแนะนำที่มีประโยชน์ หวังว่าคนดูที่กำลังเตรียมตัวมาเยอรมนีจะได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ มีเหตุการณ์ไหนที่พี่ปัญญารู้สึกว่าภาษาเป็นอุปสรรคที่สุด และพี่แก้ไขสถานการณ์นั้นยังไงคะ
ผมว่าสถานการณ์ที่ critical มากๆเลยก็คือตอนหาที่อยู่ครับตอนหาที่อยู่เนี่ยพบว่าทาง landlord หรือเจ้าของห้องเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางบริษัทเขาสปอนเซอร์เขาเรียกว่า relocation coach นะก็คือคนที่คอยช่วยให้เราหาที่พักนะครับก็จะเป็นคนเยอรมันนะ เขาไม่ได้มากับเราด้วยเพราะเขาอยู่เบอร์ลินแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้คือเขาจะคอยโทรมาคุยกับทางเจ้าของห้องว่า เราเป็นใครอะไรยังไงช่วยแนะนำตัวนะแล้วก็ตอน
ว่าเราต้องการอะไร
พอช่วยได้นะแต่ว่าพอเรามาเจอเขาจริงๆที่ตรงหน้าเนี่ยเรียกว่าลำบากแต่ว่าดีว่าโชคดีว่าได้รู้จักเพื่อนคนไทยนะเขาก็เสนอความช่วยเหลือแหละว่าโอเคให้สามีเขาซึ่งเป็นคนเยอรมันเนี่ยมาคุยได้นะก็เลยพอเจอ landlord ในช่วงหลังๆเนี่ยในการครั้งหลังๆเนี่ยก็ให้สามีเพื่อนมาตลอดซึ่ง เขาก็จะคอยเชียร์เรานะเขาก็จะคอยพูดนั่นนี่นู่นเราเห็นแหละเขาจะคอยพูดเรื่องดีๆให้เราเหมือนเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนนะครับ แล้วก็ผมมาได้ที่พักเนี่ยก็เพราะว่าสามีเพื่อนนี่แหละที่คอยพูดให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็สามีเพื่อนเนี่ยก็รู้จักกับ landlord ก็ทำให้เขาค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจเราที่จะยอมให้เราเช่า
นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ช่วยเป็นสื่อกลางในการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะทำให้เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคทางภาษาและจัดการเรื่องที่พักได้อย่างราบรื่นคำถามต่อไปพี่ปัญญามีเคล็ดลับหรือวิธีการสื่อสารโดยไม่ใช้ภาษาเยอรมันเต็มรูปแบบไหมคะเช่นการใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษามือ
อันเนี้ยผมใช้บ่อยนะอย่างซื้อของที่ grocery shop นะครับก็คำเรียกว่าเป็นคำที่ติดปากเลยก็คือ mit Karte bitte ก็คือจ่ายด้วยบัตรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะรับแหละเพียงแต่เราพูดอย่างเงี้ยเพื่อจะบอกเขาว่าเราต้องการจ่ายด้วยบัตรนะ อีกสถานการณ์หนึ่งอย่างที่เพิ่งไปเจอมาเมื่อวานเลยนะตอนที่ไปติดต่อเพื่อทำจดทะเบียนรถยนต์เรา ich habe einen Termin อะไรเงี้ยคือพูดแบบว่าฉันมีนัดนะแล้วก็ยื่นไอ้ reference number นะเลขนี้พอเขาเห็นเขาก็พูดเยอรมันใส่เราเนอะตึ๊ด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 แล้วก็ชี้โบชี้เบเรารู้แล้วว่าเขาต้องการให้เราไปรอตรงนู้น เนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนใช้ภาษากายแล้วพอไปถึงที่ด้านในอ่ะมันก็จะมีจอมอนิเตอร์นะว่าเลขที่เราจองมามันขึ้นบนจอและให้เข้า room ไหนแล้วเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่พูดภาษาอังกฤษก่อนนะเพื่อเหมือนกับเป็นการแสดงถึงความพยายามของเราแล้วก็บอก Guten Tag เสร็จแล้วพอหลังจากเราจะค่อยบอก Can you speak English แล้วเขาบอก Yes I can แล้วหลังจากนั้นก็คุยเป็นภาษาอังกฤษกัน
พอเราเริ่มพูดภาษาเยอรมันเท่าที่ทำได้ก่อน มันช่วยสร้างความประทับใจและแสดงให้เห็นว่าเราพยายามเรียนรู้ จากนั้นถ้าต้องเปลี่ยนมาใช้ภาษาอังกฤษก็จะง่ายขึ้นมากค่ะ คำถามต่อไป มีเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันอะไรที่ช่วยพี่ปัญญาในการใช้ชีวิตประจำวันในเยอรมนีบ้างไหมคะ มีแอปไหนที่พี่ปัญญาใช้เป็นประจำหรือช่วยแก้ปัญหาเรื่องภาษาบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้โห ผมบอกได้เลยแอปเดียวในดวงใจก็คือ ChatGPT นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้นะเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน ChatGPT เนี่ยถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นประกาศใดๆนะ แล้วก็ถามมันเช่นเฮ้ยมันประกาศว่าอะไรอ่ะ หรือว่าถามว่า ต้องทำยังไงต่อเนี่ยมันมีจอขึ้นแบบเนี้ย ซึ่ง ChatGPT มันรู้ค่อนข้างเยอะนะ แน่นอนมันมีการตอบผิดบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะถูก แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างดี
การใช้แอปเช่าช่วยเช่นนี้ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นมากจริงๆค่ะ เพราะเราสามารถถามคำถามเกี่ยวกับภาษา หรือแม้แต่ขั้นตอนการทำเรื่องต่างๆ ได้ทันที คำถามต่อไป พี่ปัญญามีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่กังวลเรื่องภาษาก่อนย้ายมาเยอรมนีไหมคะ ถ้าพี่ปัญญาจะให้กำลังใจ หรือคำแนะนำกับคนที่ยังไม่มั่นใจเรื่องภาษา จะพูดว่าอะไรบ้างคะ
คือผมเข้าใจว่าคนที่มาเยอรมันได้เนี่ยต้องมีภาษาใดภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษาไทย ควรจะต้องมีภาษาอังกฤษ หรือมีภาษาเยอรมัน อย่างใดอย่างหนึ่งก็คิดว่าเอาตัวรอดได้แน่นอนมีภาษาเยอรมันคือที่ดีที่สุดแต่ถ้ามีภาษาอังกฤษพอได้เพราะว่าเท่าที่ผมเคยเจอจากประสบการณ์ตรง คนเยอรมันมีสปิริตในการพูดภาษาอังกฤษอยู่เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเราน่ารำคาญที่ขอให้เขาพูดภาษาอังกฤษเพียงแต่ว่าเราจะต้องแสดงความพยายามสักนิดนึงว่าเราพยายามพูดภาษาเยอรมันนะไม่ใช่คุณแบบมาเยอรมันไม่ปรับตัวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นครับ
นั่นแหละค่ะ การแสดงความพยายามในการพูดภาษาเยอรมันเล็กๆน้อยๆ ช่วยให้คนท้องถิ่นรู้สึกดีและเต็มใจช่วยเหลือเรามากขึ้น ต่อให้เรายังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรค่ะ คำถามต่อไป การไม่คล่องภาษาเยอรมันมีผลต่อการทำงานหรือการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไหมคะ
สำหรับผมเนี่ยบริษัทผมภาษาที่เป็นทางการในบริษัทคือภาษาอังกฤษ ดังนั้นไม่ได้มีอุปสรรคนะเรื่องของการใช้ภาษา อังกฤษในที่ทำงานครับ
ยังมีคำถามเพิ่มนะคะ พี่ปัญญา อย่างเรื่องการเตรียมตัวก่อนมาเยอรมนี นอกจากภาษาแล้ว พี่ปัญญาคิดว่ามีอะไรที่สำคัญ และอยากแนะนำให้ผู้ชมเตรียมตัวไว้บ้างไหมคะ
โอเคถ้านอกเหนือจากเรื่องภาษาเนี่ยผมคิดว่าการเตรียมตัวอันหนึ่งที่ดีก็คือการทำความเข้าใจว่าเราจะมาเจออะไรบ้างในเยอรมันครับ การปรับตัวที่เราจะต้องเจอนะก็คือการติดต่อราชการสภาพภูมิอากาศ การที่พักที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะครับ
ซึ่งการเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องเหล่านี้จะช่วยลดความกังวลและทำให้การปรับตัวง่ายขึ้น อย่างเช่น ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับระบบราชการ การลงทะเบียนต่างๆ รวมถึงหาที่พักล่วงหน้า เพื่อให้มีความพร้อมก่อนเดินทางค่ะ
ผมขอเล่า ตัวอย่างให้ฟังเป็นลำดับขั้นนะครับแน่นอนว่าก่อนมาเยอรมันเนี่ยเราต้องทำวีซ่าแน่ๆ แล้วก็การทำวีซ่าได้เนี่ยมันก็มีหลายวีซ่าเนอะที่จะอยู่ยาวเช่นบางคนเป็นวีซ่าหางานบางคนก็เป็นวีซ่าที่มาทำงาน บางคนเป็นวีซ่ามาเรียนต่อ บางคนเป็นวีซ่ามาเรียนภาษา
ซึ่ง
แล้วพอเมื่อมาอยู่เยอรมันแล้วอะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการ ลงทะเบียนในเขตเมืองที่เราจะมาอยู่นะ แต่หลายๆคนก็งงอ้าวแล้วที่พักจะทำยังไง เรื่องที่พักอันนี้เป็นอะไรที่ผมก็ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะแต่สำหรับผมเองที่ได้งานเนี่ยทางนายจ้างเนี่ยเขาเสนอที่พักที่อยู่ใน ใกล้เคียงกับที่ทำงานเนี่ยให้แบบอยู่ฟรีๆเลยนะ ซึ่งมันทำให้เราพอเข้าไปอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนหรือแบบเหมือนแค่เหมือนลงเป็นทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยว่าเราอยู่ในที่พักอันนั้นนะ แล้วเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งแรกๆเลยที่ต้องทำเนี่ยจะมี 2-3 เรื่องก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็การเปิดเบอร์มือถือนะ อย่างเปิดบัญชีธนาคารล่าสุดที่ภรรยาผมมาเนี่ยผมก็
แล้ว
ให้เขาเปิดใน Commerce Bank ซึ่ง Commerce Bank เนี่ยมีข้อดีอะไร ก็คือมีการสำรวจ expat มากมายใน community ที่เป็นคนเยอรมันนะครับ เขาพบว่า Commerce Bank เนี่ยเป็นแบงค์ที่ friendly กับ expat มาก เหตุผลเพราะว่ายังไม่ต้องมี resident permit ก็สามารถที่จะเปิด กับแบงค์นี้ได้แหละหลังจากที่ลงทะเบียนกับเขตเมืองนั้นแล้วนะ แล้วก็เราสามารถทำธุรกรรมต่างๆออนไลน์ได้ จุดที่สำคัญที่สุดที่ Commerce Bank มีจุดเด่นก็คือว่า ปกติในแบงก์ในเยอรมันมักจะมีค่าธรรมเนียมรายเดือนสำหรับการมีบัญชีธนาคารอยู่
แต่
อย่างภรรยาผมเปิดกับ Commerce Bank เนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
เป็นธนา
ถ้า บัญชีนั้นมีเงินเข้าขั้นต่ำเดือนละ ค่าหนึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่าค่าเท่าไหร่ ซึ่งเงินเนี่ยก็โชคดีไปครับ
โชคดีไปครับ เพราะบัญชีของ Commerce Bank นั้น ถ้ามีเงินเข้าประจำทุกเดือน ตามเกณฑ์ขั้นต่ำ ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการดูแลบัญชีเลย ซึ่งทำให้สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับ
แล้วหลังจากที่เปิดบัญชีแล้วก็ดีหรือว่ามือถือก็ดีเนาะอย่างผมตอนนั้นผมเปิดมือถือยังไงก็ไป Lidl เลย แล้วก็ไปหยิบเป็นแบบซิม prepaid แล้วก็เปิดใช้ตามขั้นตอนของที่เขาระบุไว้นะครับ ในแผ่นที่เขาให้มาตอนเราซื้อซิมการ์ดก็ค่าใช้จ่ายจะไม่สูงมาก ผมจะตกอยู่เดือนละ 15 ยูโรต่อเดือน
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ เพราะการมีเบอร์มือถือเยอรมันจะช่วยให้การติดต่อและทำธุรกรรมต่างๆ ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
ครับและหลังจากที่เปิดบัญชีแล้ว หลังจากที่มีเบอร์มือถือแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็ ผมก็เริ่มทำงานนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องมีแน่ๆเลยก็คือ Deutschland Ticket นะ ในตอนนั้นเนี่ยผมซื้อ 49 ยูโร แต่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งปรับเมื่อต้นปีเป็น 58 ยูโรนะครับ แต่ถามว่ามีแล้วคุ้มไหม คุ้มแน่นอน แต่อย่างบริษัทผมเขาก็สปอนเซอร์ให้ด้วยนะ ก็คือซื้อปุ๊บเราก็เอาใบเสร็จเนี่ยไปเบิกกับบริษัทได้
บริษัทก็จะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้บางส่วน ทำให้ค่าเดินทางยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นไปอีกครับ
ซึ่ง Deutschland Ticket เนี่ยมีความดีงามยังไง เรียกว่าการระบบขนส่งมวลชนทุกสิ่งทุกอย่างในเยอรมันอ่ะเราขึ้นได้หมดยกเว้นรถไฟอยู่2ตัวก็คือรถไฟที่วิ่งที่ชื่อว่าเป็น IC กับ ICE ครับ
ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเดินทางได้สะดวกมาก ทั้งในเมืองและระหว่างเมือง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ยกเว้นแค่รถไฟประเภท IC และ ICE เท่านั้นค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดใครมาดูในช่องผมเนี่ยแล้วเกิดจะเห็นว่าผมไปเที่ยวเยอะมากๆเลยก็เพราะ Deutschland Ticket เนี่ยแหละครับ ก็สามารถที่จะไปเที่ยวผมก็ใช้โอกาสเนี่ยเนาะเพราะมันจะมีรถไฟตัวหนึ่งที่เรียกว่า RE นะ Regional Express รถไฟพวกเนี้ยมันเดินทางระหว่างเมืองแต่ว่ามันไม่ได้เร็วเท่ากับ IC หรือ ICE ก็จริงอยู่แต่มันก็เร็วถ้าเทียบกับเป็นรถไฟไทยมันถือว่าเป็นรถไฟที่เร็ว
ดังนั้นใครที่อยากเที่ยวหลาย ๆ เมืองในเยอรมนี การใช้ Deutschland Ticket ก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก ๆ เพราะเราสามารถเดินทางสะดวกด้วยรถไฟ Regional Express ที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง แม้จะไม่เร็วเท่ารถไฟ IC หรือ ICE แต่ก็ยังถือว่ารวดเร็วและสะดวกเมื่อเทียบกับการเดินทางรูปแบบอื่นค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเรามี Deutschland Ticket สิ่ง ตัดมาที่เราคิดในใจนะก็ต้องมีใบขับขี่ครับ ซึ่งเราตอนนั้นก็งงนะว่าใบขับขี่มันจะต้องทำยังไง แต่ว่าก็โชคดีว่า เราก็ปรึกษาเพื่อนๆในเยอรมันแล้วก็ประกอบกับก็ดูคลิป YouTube แหละก็จะมีคนโพสต์ไว้ว่าเฮ้ยการที่จะ ได้ใบขับขี่ได้เนี่ยจะต้อง ผ่าน โรงเรียนขับรถเท่านั้นผมก็เลย search หาบริเวณที่ใกล้ที่พักว่ามีโรงเรียนขับรถที่ไหนนะที่สามารถที่จะให้เราเนี่ยไปลงทะเบียนได้เราก็มีรีวิวที่ดีนะเราก็ไปเจอที่ที่หนึ่งเราก็ไปลงทะเบียนนะก็จ่ายค่าลงทะเบียนผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะเซว่า 200-300 ยูโรแล้วเราก็ต้องมีใบขับขี่ที่เมืองไทยนะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องไปโรงเรียนคลาสที่เป็นคลาสทฤษฎีแต่ถ้าเรามีใบเนี่ยเราไม่ต้องลงคลาสทฤษฎีก็จะประหยัดเงินไปได้ แล้วก็ต้องมีพอไปถึงวันนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกให้ไปตรวจตานะ ให้ไปเรียน first aid นะ เราก็ต้องไป หาในเว็บว่าให้เรียน first aid เนี่ยหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยที่ไหนเปิดนะเพราะว่าเขามองว่าคนที่จะมีใบขับขี่ได้ก็ควรจะมีความรู้พื้นฐานเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหาก เจออุบัติเหตุส่วนการตรวจตาเนี่ยผมไปตรวจตาที่ร้านแว่นเนอะก็ปรากฏว่าตรวจฟรีไม่แน่ใจว่าเป็นโปรโมชั่นช่วงนั้นหรือว่า มันตรวจฟรีอยู่แล้วซึ่งมันตรวจค่อนข้างใช้เวลานะซึ่งเรื่องนี้เซอร์ไพรส์ปกติเยอรมันนั่นนี่นู่นก็จ่ายนะแต่ว่าอันนี้ฟรีไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นโปรโมชั่นก็ได้ โอ้แต่ผมลืมอย่างหนึ่งว่าใบขับขี่เนี่ยต้องให้ทางคนที่มี เขาเรียกอะไรอยู่ใน list ของคนที่แปลเอกสารได้นะผมก็เลยต้องส่งเอกสารที่สแกนไว้อะที่เป็นใบขับขี่ส่งไปยังคนที่ผมดูใน YouTube นะแล้วเขาก็บอกเขารับแปลนะ กองก็ส่งไปแล้วเขาก็แปลเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็ส่งเอกสารมาให้ตอนนั้นเสีย15ยูโรมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ25ยูโรผมจำไม่ได้ละ
ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เพราะใบขับขี่ไทยต้องแปลเป็นภาษาเยอรมัน โดยผู้แปลที่ได้รับการรับรองก่อน ถึงจะนำไปใช้ได้ หลังจากได้เอกสารแปลแล้ว ก็สามารถนำไปยื่นที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ เรื่องใบขับขี่ในเยอรมนีต่อไปครับ
ใช่ซึ่งมันเป็นอย่างนี้คือเอกสารทั้งหมดที่ผมยื่นให้กับโรงเรียนโรงเรียนเป็นคนยื่นให้ทั้งหมดเลยนะแล้วเขาก็จะแจ้งกลับมาหรือโทรแต่วันนั้นเขาโทรกลับมาว่าโอเคทางการเนี่ยเขาอนุญาตให้เราแล้วนะเราสามารถที่จะสอบขับรถได้
สอบใบขับขี่ได้แล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้โรงเรียนสอนขับรถจะช่วยดูแลให้ทั้งหมด ทำให้เราสะดวกขึ้นมากเลยครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะผมเคยทำ บรรยายนะตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นไปจนจบเลยใน Facebook เขียนจนเป็น เหมือนกับเป็นบทความนะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างแล้วกันซึ่งใบขับขี่เนี่ยโอ้โหเป็นหนังม้วนยาวนะก็คือจะต้อง สอบทฤษฎีก่อนซึ่งการสอบทฤษฎีเนี่ยก็เขาก็จะทางโรงเรียนเขาจะให้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะแล้วเราก็สอบข้อสอบในนั้นนะมี 1,000 กว่าข้อ 1,000 ต้นๆ 1,100 1,200 แถวๆนี้ แล้วก็ เราก็ฝึกสอบไปแล้วพอเราสอบไปปุ๊บ จนเราสอบได้และจนเราฝึกได้ทุกข้อนะต้องพูดว่าทุกข้อ เราจึงค่อยไปสอบกับโรงเรียนก่อนซึ่งโรงเรียนผมเนี่ยเขาบังคับว่าการสอบ mock test เนี่ยก็คือการสอบเหมือนสอบจริงอะแต่เป็นการสอบกับโรงเรียนเนี่ยจะต้องถูกทุกข้อซึ่งผมสอบนานมาไปทั้งหมด2วันวันแรกไปสอบอยู่ 7-8 รอบอะไม่ผ่าน มันผิดข้อนึงมั่งผิด2ข้อมั่งข้อสอบมีประมาณ30ข้อนะแต่รวมแล้วเนี่ย มันจะมีคะแนนเต็มค่าค่าหนึ่งซึ่งแต่ละข้อจะมีคะแนนที่ไม่เท่ากันนะ แล้วก็ พอสอบผ่านเสร็จปุ๊บโรงเรียนก็เลยนัดให้ไปสอบกับทางการนะซึ่งก็นัดสอบได้ภายใน2สัปดาห์เราก็ไปสอบสอบครั้งเดียวผ่านครับตอนนั้นน่าจะผิด2ข้อแต่ว่ามันก็ไม่เกินค่าที่ทำให้เราตก แล้วหลังจากนั้นพอสอบผ่านปุ๊บเขาก็นัดเรียนภาคปฏิบัติเราผมก็ไปสอบภาคปฏิบัตินะตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วผมอยู่เมืองอยู่ที่เนี่ยก็มีแพลนว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ยก็เลยเรียนอยู่ประมาณสักผมคิดว่าอยู่ประมาณสัก10คาบอะคาบละ50นาที เราก็ไปสอบเลยก็ตกนะก็ผมได้ทำคลิปเรื่องนั้นไว้แล้วนะผมวางไว้ใน description นะเกิดใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะว่าการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยมันมีอะไรยังไงก็ผมได้แชร์ไว้ในนั้นแหละครับซึ่งกว่าผมจะสอบผ่านเนี่ยผมสอบครั้งที่2ก็ตก
เข้าใจแล้วค่ะพี่ปัญญา
แล้วก็สุดท้ายมาสอบครั้งที่3จึงผ่านนะครับ
พี่ปัญญาสอบผ่านรู้สึกโล่งเลยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบใบขับขี่ในเยอรมนีบ้างไหมคะ
อันนึงที่ผมอยากจะเตรียมตัวให้ภรรยาผมละกันนะก็คือตอนนี้อย่างที่คนทุกคนพอจะทราบเนอะว่าเดี๋ยวศุกร์หน้าผมจะไปรับรถแล้วเพราะผมเช่ารถเรียกว่า
การฝึก
leasing นะครับกับทาง Audi ที่เบอร์ลิน ซึ่งเมื่อผมได้รถมาแล้วเนี่ยก็จะ เอารถมาแล้วก็สอนภรรยาแหละซึ่งถามว่าก็คงเวลานั่งรถด้วยกันก็คงจะบอกเอ้ยป้ายนี้ดูยังไงป้ายนั้นดูยังไงright before left คืออะไรแล้วก็ที่สำคัญภรรยาผมเนี่ยเขามีใบขับขี่ไทยนะซึ่งใบขับขี่ไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้ที่เยอรมันได้ เขาก็จะใช้ได้6เดือนนะโดย6เดือนเนี่ยนับจากวันที่สแตมป์เข้าเยอรมันครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเธอพอจะมั่นใจแล้วเนี่ยผมก็จะให้ภรรยาผมลองขับดู
ผมก็จะให้ภรรยาผมนำความรู้จากการขับรถที่ไทยมาปรับใช้กับการขับรถในเยอรมนี เพื่อให้คุ้นเคยกับกฎจราจรและสถานการณ์บนท้องถนนที่นี่ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็คงทราบแล้วนะบางคนเรียกใบขับขี่ที่นี่ว่าใบขับขี่ทองคำแพงจริงๆผมเสียสุทธิไป 3,000 กว่ายูโร นะ 3,000 ต้นๆหรือ 3,000 ปลายๆก็ไม่ได้ชัดเจนนะแต่ลอง นับนิ้วนับมือดู 3,000 ขึ้นแน่นอน
ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการสอบใบขับขี่นี้ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะเมื่อเรามีใบขับขี่เยอรมันแล้ว เราก็สามารถขับรถได้อย่างมั่นใจและถูกกฎหมายครับ คำถามต่อไป เจนอยากรู้ว่าหลังจากได้ใบขับขี่เยอรมันแล้ว พี่ปัญญารู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
โล่งบอกเลยว่า ผมตั้งใจว่าอยากจะได้ใบขับขี่ก่อนที่ภรรยาและบุตรเนี่ยจะมาอยู่เยอรมันนะ ซึ่งผมได้ใบขับขี่ก่อนที่เขาจะมา1หรือ2สัปดาห์ ดีใจมากทุกวันนี้ยังรู้สึกดีใจหายรู้สึกดีใจรู้สึกว่า โล่งใจว่าโอเค เราไม่ต้องไปวนเวียนอยู่กับการสอบในขณะที่เราจะต้องเตรียมตัวเขาพาเขาไปขี่ตาบ้างละไปโรงเรียนบ้างละภรรยาต้องปรับตัวต่างๆบ้างละ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆครับ
เจนเข้าใจเลยค่ะ ว่าการได้ใบขับขี่ก่อนที่ครอบครัวจะมาอยู่ด้วยทำให้พี่ปัญญาสบายใจขึ้นมาก การไม่ต้องกังวลเรื่องสอบใบขับขี่อีก ก็ช่วยให้มีเวลาจัดการเรื่องอื่นๆ เพื่อครอบครัวได้เต็มที่เลยค่ะ หลังจากที่พี่ปัญญาได้ใบขับขี่แล้ว และครอบครัวมาอยู่ด้วย พี่ปัญญามีแผนจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหน เป็นพิเศษไหมคะ
อย่าพูดว่าแผนเลย อ๋อมีแผนอันนึงก็คือมีคุยกับเพื่อนที่เป็นคนไทยในนี้นะว่าเดี๋ยวจะไปแคมปิ้งกันเดือนหน้า ก็จะเป็นการขับรถชั่วโมงกว่าๆไปถึงที่นั่นนะก็ถือว่าเป็นทริปน่าจะเป็นทริปแรกผมพูดได้อย่างนั้นนะเพราะว่าไม่ได้มีแผนที่จะเดินทางไกลอย่างนั้นโดยการขับรถเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเบอร์ลินนะไปเอารถแล้วผมอยู่แถวๆฮัมบวร์กถูกไหมฮะ ซึ่งการจะขับรถมาได้จากนู่นมาเนี่ยจะอยู่ที่ 3-4 ชั่วโมง เพราะนั้นก็จะเป็นทริปอันหนึ่งที่เดี๋ยวผมมาแชร์แล้วกันนะว่ารู้สึกยังไงเจออะไรมาบ้าง
ฟังดูน่าสนุกมากเลยค่ะ การไปแคมปิ้งและขับรถเที่ยวกับครอบครัว น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เจนรอฟังเรื่องราวและความประทับใจจากทริปนี้ในอนาคตนะคะ
ครับแล้วก็ หลังจากนั้นถ้าได้รถมาแล้วก็คงจะขับรถไปที่ทำงานนะครับ
คำถามสุดท้ายของเจนคือ ถ้าพี่ปัญญาจะฝากข้อคิดหรือกำลังใจให้กับคนไทยที่กำลังจะย้ายมาใช้ชีวิตในเยอรมนี หรือกำลังเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัว จะมีอะไรบ้างคะ
ครับก็คือผมล่าสุดนะเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยผมได้มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับก็ได้มาถามผมว่าโอเคเนี่ยจะมาเยอรมันจะเป็นยังไงเรื่องการปรับตัวเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องใดๆเนาะ ก็มีความกังวลเรื่องรายได้นะก็ ผมก็ต้องยอมรับว่าการมาอยู่ที่เยอรมันเนี่ย มันมีความท้าทายไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเงินนะเรื่องภาษาเรื่อง อากาศเรื่องการปรับตัวต่างๆมากมาย ถ้าคือมันต้องถามตัวเองผมคิดว่าอย่างนี้นะต้องถามตัวเองว่าเราอะมาเยอรมันเพื่ออะไร คือถ้าเกิดว่าการมาเยอรมัน มันตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของเราว่าเรามาเพื่ออะไร การที่มีอุปสรรคใดๆที่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราไม่ใช่มองข้ามนะแต่เราจะรับมือมันได้อย่างดีซึ่งถามว่าที่ผ่านมา1ปีที่ผมผ่านมาเนี่ยผมรับมือได้ดีไหมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะทุลักทุเลอย่างเรื่องการสอบใบขับขี่นะตก2รอบมาผ่านรอบสุดท้ายเรียกว่าน้ำตารื้นกันไปเลย หรือเรื่องของอยากจะได้ภาษาเยอรมันนะผมก็พยายามฝึกด้วยตัวเองตอนมาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราก็อยากทำช่อง YouTube เราอยากทำอะไรเยอะแยะมากมายไปว่าภาษาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนทราบแล้วว่าตัวเองมาเพื่ออะไร ผมว่าเรื่องอุปสรรคเหล่านั้นเราสู้ได้แน่นอน
จะกลายเป็นสิ่งที่ได้อย่างแน่นอนครับ ขอแค่เรามีเป้าหมายชัดเจน และมุ่งมั่น การปรับตัวก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้น ทุกความท้าทายกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับ
อ่ะอย่างนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปพิเศษวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ได้มีเจนมาร่วมเป็นผู้สัมภาษณ์ผมนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอให้ช่วยกด subscribe หน่อยนะครับเพราะช่องพวกเราอยู่ได้เพราะทุกคนช่วยกันนะและถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมพูดในประเด็นใดอื่นๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกคลิปนี้ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับหรือเห็นว่าใครต้องการปรับตัวหรืออยากจะมาเยอรมันหรือมาเยอรมันแล้วจะปรับตัวยังไงเชื่อว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับและแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับบ๊ายบายอ่ะเจน say hi.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม เจนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย